สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 510 กับกิจกรรมบาคุซัน กับกิจกรรมบาคุซัน เซิร์ฟ 461 ข้อยมีบ่วะ 1,500 1,500 ซื้อ เอ้า 1,700 ซื้อหินฮีโร่ หินปีศาจ พัฒนาปีศาจ พัฒนาปีศาจ อุ้ย เรามาทำภารกิจกัน เซิร์ฟอันนี้ก็บ่มี เซิร์ฟ 505 คือบ่มีวะ เซิร์ฟ 505 บ่มี 461 ก็บ่มี บาคุซัน 461 ก็บ่มี 505 ก็ 505 บ่มี แต่ว่า 510 ตัวใหม่ข้อยมี <laughs> เลเวลบ่ทันได้ฮอด 45 อยู่ โอเค เซิร์ฟเวอร์ กิจกรรมบาคุซัน <laughs> บ่รู้นะว่าอันใดมีบ่มี แต่ว่า 150 ค่อยมี กับโซนิก ได้โตมาแล้วก็ต้องมาถ่าปั้นอีก บ่แม่นว่าสิได้มาง่าย อันนี้เมทัลแบทนี่บ่ทันได้อยู่ อีก 7 มื้อ อีก 5 มื้อ เช็คอิน 5 มื้อ แล้วก็สิได้เมทัลแบท โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ สำหรับกิจกรรมบาคุซัน แห่งเซิร์ฟเวอร์ 150